จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
มีผ้าแค่เพียงสามผืน ทั้งหลับตื่นมีแต่ความชื่นบาน สมบัติมีแค่อัฐบริขาร เลี้ยงสังขารด้วยอาหารสาธุชน
ฝึกตน ทนหิวบำเพ็ญตบะ ทั้งคันธาวิปัสสนาทุกแห่งหน รักธรรมวินัย ยิ่งกว่าชีวิตตน หวังหลุดพ้นวัฏฏะชนะมา จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
เที่ยวจาริกทำประโยชน์ให้แก่โลก ดับทุกโศกโรคทางใจในสังสาร ดังอาทิตย์สลายมืดห่วงจักรวาล ทุกสัมสัตว์สุขสรานด้วยธรรมกา
นี่แหละคือชีวิตสมณะ ที่สละ กายใจน้อมถวา แด่องค์พระสัมมา จวบจนกว่าชีพวายทุ่มทำงานถึงวันสุดท้ายชนะ
ผ้าชุดสุดท้าย ที่ผู้ชายใฝ่หา ผู้ชายที่มีบุญญาจึงได้มาสวมใส่ แม้น้อยราคาแต่มีคุณค่ากว่าผ้าพื้นใด ใส่แล้วโอ้ช่างสุขใจไม่มีผ้าใดจะมาเปรียบปาน
งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภายในสังสาร
ปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการ เป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสราญบรมสุขสันต์
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมพิธีอุปสมบทในครั้งนี้ติประเพณีไทยก็ชายไทยเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ก็ต้องบวชทดแทนคุณคุณพ่อแม่ได้มาบวชกันเยอะๆก็มีความรู้สึกว่ามีการสืบสานศาสนาพุทธให้คงอยู่ ต่อไปครับ
น้องชายมีความตั้งใจที่จะ บวช อุทิศกุศลนี้ให้กับคุณแม่ การบวชในแต่ละครั้งสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองค่ะมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าการมาบวชคือท่านขัดเกลาทั้งภายนอกและภายใน ซึ่งการบวชในภาวะวิกฤตของโควิดเนี่ยระบาดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากครั้งหนึ่งในชีวิตก็เพื่อตัวเราเอง ขอเรียนเชิญนะคะ
ก็รู้สึกว่าประทับใจค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบุญในครั้งนี้ด้วย ก็ขอเชิญชวนนะคะ ชาวไทยนะคะที่มาร่วมบวชนะคะ ด้วยกันเพราะว่าจะเป็นที่พึ่งนะคะให้กับทั้งครอบครัวนะคะ แล้วก็บุคคลทั่วไปด้วยนะคะ ในการช่วยกันเผยแพร่พระพุทธศาสนาค่ะ
ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ ออก แบบผ้าอัศจรรย์ มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา
จงถนอม
อธิษฐาน ว่าลูกขอถวายบูชาหลวงปู่โดยการให้คุณพ่อบ้านเนี่ยมาบวชด้วยความอนุโมทนาบุญกันด้วยกันทั้งครอบครัวทั้งหมดทั้งคุณแม่คุณพ่อด้วยก็อยากได้บุญตรงนี้ดิฉันมีความเชื่อว่า วิกฤตทั้งเศรษฐกิจและโรคระบาดที่โลกเรา เจอสภาวะอยู่ในครั้งนี้ ผลบุญจากการที่พระสงฆ์มาบวชในปริมาณมากจะทำให้โลกเราเนี่ยคลายความ วิตกแล้วก็เศรษฐกิจทั้งหลาย จะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน
รู้สึกปลื้มปิติใจมากเลย เพราะว่าการที่ได้บวชเป็นพระเนี่ยยาก จะได้เกิดเป็นผู้ชายก็ยากแล้ว บวชในพระพุทธศาสนาด้วยเนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่ อย่างน้อยทุกคนก็จะมีศีลที่บริสุทธิ์ การที่เรามีศีลที่บริสุทธิ์เนี่ยจะทำให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยเฉพาะการที่เรามาบวชในเอ่อเป็นโครงการอุปสมบทหมู่เนี่ยนะคะ เราจะได้ทีม แล้วก็รู้จักการอยู่ร่วมกัน ก็อยากจะให้มาร่วมโครงการอุปสมบทหมู่ที่ทางวัดพระธรรมกายจัดขึ้นนะคะ แล้วก็ท่านจะรู้ว่าการบวชในครั้งเนี้ยคุ้มค่ามากค่ะ
งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภายในสังสาร
ปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการ เป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสราญบรมสุขสันต์ ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ ออกแบบผ้าอัศจรรย์ มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา
จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า
ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาช ในแห่งกองทัพธรรม ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อกองดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม